คณะผู้มีบุญนะครับชาวเดนมาร์กและชาวไทยพร้อมด้วยบุตรหลานได้พร้อมใจการประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับคณะกัลยาณมิตรทั่วโลกในเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีครับตามเวลาท้องถิ่นณ วัดพระธรรมกายคอโซลุสโกประเทศเดนมาร์กโดยมีการถ่ายทอดสัญญาณนะครับผ่านทางสถานี จี บี เอ็น ประกอบพิธีกรรมงานบุญพร้อมกับศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายประเทศไทยจากนั้นทุกท่านก็พร้อมใจการประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายโดยคณะท่านประธานนำกล่าวคำถวายนะครับคือกัลยาณมิตรคนึตและกัลยาณมิตรอุดมคริสเตียนเซนจากนั้นคณะท่านประธานผ้าป่าน้อมนำผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ร่วมกันสืบทอดอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธนะครับทอดผ้าป่าถวายทานในคราใดนะครับดวงบุญใสติดในกลางยาวพันวาคณะสงฆ์นะครับก็มีผู้แทนในการพิจารณาผ้าป่าด้วยสาธุชนก็ตั้งใจประกอบบุญญกริยานะครับแล้วก็ต่อกันด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งสังเกตภาพบรรยากาศในกิจกรรมงานบุญนะครับที่วัดพระธรรมกายเดนมาร์กก็เป็นสถานที่ที่รวมผู้รักสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจอย่างมากมายทีเดียวโดยเฉพาะชาวเดนมาร์กนะครับเป็นผู้ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีความงดงามทางจิตใจชาวท้องถิ่นนะครับก็เริ่มมาศึกษาเรื่องราวของ meditation ที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมหรือที่วัดพระธรรมกายเดนมาร์กแห่งนี้แล้วก็เป็นสถานที่นะครับขออภัยนะครับที่วัดพระธรรมกายคอโซลุสโกนะครับอนุโมทนาบุญนะครับกับคณะท่านประธานบุญพิธีแล้วก็สาธุชนทุกท่านที่มาสั่งสมบุญในครั้งนี้ครับ